สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พลังศรัทธาในช่วงของพระเครื่องคู่ใจคนดังครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับแล้วก็ยังเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยและ คมนาคมครับพลตำรวจโทชัช กุลดิลกครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้อีกวันหนึ่งเรามาเยี่ยมเยียนท่านนะครับจะมาคุยเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างแล้วครับเนี่ยฮะ
เบา
<laughs> ก็เบา แต่เข้ามา ในห้องทำงานท่านเนี่ยฮะก็จะเห็นองค์พระเต็มเลยนะครับที่วางไว้
ๆยังมีอีก
ครับ
ยังมีอีกหลายหลายหมู่
ครับ
องค์ใหญ่ๆผมชอบ
อันนี้ก็มีครุฑด้วยนะครับมีไข่พระสังฆจาย
อ่า อ่า
หลวงปู่ทวดเห็นบอกท่านชอบหลวงปู่ทวด
ครับ
ครับ
เคย เคยมีประสบการณ์กับท่าน
ครับ
มา
สมัยประจำที่นู่นเหรอครับ
มาอยู่มาอยู่กรุงเทพแล้วฮะ
ครับ
อืมตอนไปอยู่ทางใต้เนี่ย
ครับ
ผมเนี่ยนะเรียนโรงเรียนคริสเตียน
อืม
โรงเรียนเนี่ยเป็นเผยแพร่ศาสนาคริสเตียนที่ผมเรียนมหนึ่ง
ครับ
เริ่มใส่รองเท้านะ เอ่อผมก็ไม่ไม่เลื่อมใสพระพุทธรูปเพราะศาสนาคริสต์นี่ก็ผมก็ฟังเขาก็เลื่อมใส
ครับ
บอกว่าไม่นับถือรูปเคารพ
อืม
พระพุทธรูปเนี่ยไม่นับถือ แต่ผมได้อยู่บ้านใกล้วัดมาเกิดมาเลย แล้วก็เกิดแยะย้อนแย้งกันสงสัยมาตลอด
อืม
แต่ก็มาเรียนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมมัธยมนี่เริ่มเรียนวิทยาศาสตร์เราก็ไม่นับถือ
ครับ
ไสยศาสตร์เกี่ยวกับพุทธพุทธอะไรก็ไม่นับถือ
อืม ครับ
แต่ตอนหลังมันคือเขาแหละ ทางศาสนาคริสต์ก็นับถือ รูปเคารพกันรูปพระเยซู
อืม
เจ้าแม่พระแม่มาเรีย
มาเลยอาครับ
ก็เหมือนกันน่ะ แล้วตอนหลังมันนึกไปนึกมาแล้วเราก็ยังเป็นพุทธอยู่ก็เลย เออ เราอยู่ที่บ้านเนี่ย
ครับ
จะได้ยินคนพูดถึงอภินิหาร นครปฐมนี่จริงๆแล้วพื้นเพมันเป็นทวารวดี องค์องค์พระปฐมเจดีย์เนี่ย
อ๋อ ครับ
เขามีรูปหล่อ เอ่อพระ สมัยทวารวดีอยู่นะ
ครับ
อืม เออ แต่ที่ที่องค์พระร่วงอะไรนี่ไม่ใช่ทวา แต่ทวาจริงๆเนี่ยเอ่อจะมีลักษณะอีกแบบ ใกล้ๆบ้านผมมีกรุพระอยู่
อืม
ก็ไปขุดๆเนี่ยทำสวนแล้วก็ได้พระพุทธรูป เออพระพุทธ สมัยสมัยทวาน่ะจะมีคล้ายๆชีโบ เขาเรียกชีโบเหมือนขอม
ครับ
ขอมเขมร ลพบุรีพระที่ลพบุรีเนี่ยจะมีชีโบ
อืม
สมัยทวารเนี่ยมันเก่ากว่าลพบุรีกัน
อืม
เออเราก็อยู่แถวนั้นแล้วเห็นพระที่ขุดขึ้นมาเนี่ย เป็นพระดินเผาก็ดีอะไรก็ดี
ครับ
ก็ชาวบ้านก็นับถือไอ้เสือก็เยอะไอ้เสือก็ห้อยพระ
อืม
นับถือเกจิก็มีหลวงพ่อเต๋ คงทองเนี่ย
ครับ
วัดสำงามที่อยู่ห่างบ้านผมสามกิโล
พระสามงามอ่า
แล้วก็สนิทกับพ่อผมด้วยพ่อผมก็เป็นลูกศิษย์ท่าน ท่านก็ถือว่ามีอาคมศักดิ์สิทธิ์ เดินเข้าป่าไป
ที่สร้างสร้างกุมารป่ะครับ
ใช่กุมารทอง
อ่า ครับครับ
บ้านผมก็มี
อ่า
บ้านกุมารทองพ่อผมก็มีและนี่น้องผมได้ให้น้องไป
ครับ
ต้องเลี้ยง
ครับ
กุมารต้องหาของเล่นให้เล่น กลางคืนมีวอวิ่งเล่นด้วย
แต่มีคนไปเช่าของหลวงปู่เต๋เยอะนะครับ
ครับ
อ่า
เยอะ
ครับ
วัวหลวงพ่อเต๋ก็พูดกับหลวงพ่อเต๋รู้เรื่อง แล้วก็กลางคืนเขาสว่างเขาเนี่ย
ครับ
มีแสงสว่าง ก็มีล่ำลือกันนะหลวงพ่อ ผมนี่หลวงพ่อเต๋ก็จานแล้วจานอีกจานหลายรอบ
<laughs>
มี เขาเขาเขากุย แล้วก็มีแหลมเหล็ก มีเหล็กจานท่องคาถาจานอยู่เรื่อยตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ครับ
ก็ เราก็ แต่พอไปอยู่ปากพนังแล้วก็ ไม่เลื่อมใสพระ สรุปแล้วตอนเป็นนักเรียนในร้อยจบมาแล้วเป็นร้อยตำรวจโทแล้วยังไม่เลื่อมไม่ค่อยเชื่อถึงเรื่องพุทธคุณเรื่องอภินิหารเท่านี้
อืม ครับ
ไปทางใต้ก็มีเขาเอาพระ จากกุมังนางกลามาให้ผม ผมก็ ไม่รับเขาก็จะเสียใจก็รับรับเสร็จแล้วผมก็ฝากคืนให้ลูกชายเขาเดี๋ยวนี้ผมเสียดายว่าพระผมรู้ ดูเอ๊ะสวยดีนะ
ครับ
คมลายเส้นคมชัด พระกุโบราณนะ ผมมาเห็นของ ผู้ใหญ่ของผมอีกคนหนึ่งอะ
ครับ
ท่านเอามาอวดผม ไม่หาองค์นี้ผมเคยเห็นนะเขาก็เอามาให้ผมแล้วที่ปากพนังแต่ผมเคยจะไปรับผมผมไม่เลื่อมใส แต่กิตติศัพท์หลวงปู่ทวดหลวงสมัยนั้นเรียกหลวงพ่อทวด
ครับ
ช่วยชีวิตคนเยอะเหลือเกิน ลด ลด ทัศนาจรของชาวบ้านปากพนังจะไป หาดใหญ่ต้องผ่านเขาพระผ้าที่ตรัง รถตกลงไปในเหว
อืม
ไอ้สองคนที่ขึ้นมาช่วยเขาเนี่ยสองคนดังคนมีพระหลวงปู่ทวดห้อยหลวงปู่ทวดทั้งสองคน
ครับ
ไม่เป็นไร แล้วเครื่องคอปเตอร์ ท่านพิงพันธ์เลศเนตรรังสีเป็นรองผู้บังคับการอยู่ที่นครศรีธรรมราช
ครับ
ไปขึ้นเครื่องที่ เครื่องตอนนั้นเรียกว่าเครื่องแฟรนไชส์ตัวเล็กๆที่ที่ต้องไปขึ้นที่ค่ายตชดสายใหญ่คือติดกับทุ่งสงอ่ะ
ครับ อืม ครับ
พอบินขึ้นเนี่ยมันก็ถึงเห็นตลาดทุ่งสงแล้วก็เลยไป พอเลยตลาดทุ่งสงแล้วเครื่องหมดแรงล่อนหล่นตุ๊บมา
อืม
ห้าคนที่อยู่ในเครื่องบินอ่ะ มีนักบิน แล้วก็ นักบินคนเดียวช่างเครื่องคนหนึ่งแล้วผู้โดยสารสามคน ตกมาไม่ทุกคนมีหลวงปู่ทวดหมด หลวงพ่อทวดทุกคน ไม่เป็นไรเลย เครื่องเครื่องคอปเตอร์ตกไม่เป็นไรอ่ะเออ
อืม ครับ
แค่พูดแค่นี้เราก็
<laughs>
เด็กหน้าโรงพักเลยแต่ฝั่งโน้น
ครับ
โรงพักอยู่แม่น้ำปากแม่น้ำปากพนังฝั่งโน้น มองกันไม่เห็นหรอก พี่เลี้ยง เลี้ยงลูกให้เขาเท่าแก่ไม่อยู่เป็นเจ้าของเรือประมง เอ่อลูกกำลังคลานได้นี่ยังไม่ถึงขวบ
ครับ
หาไม่เจออยู่ๆหาไม่เจอเพราะบ้านเนี่ยเขาก็ต่อชานเรือนไปหน่อยไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ในแม่น้ำอ่ะ มันตกน้ำไปฮะหาอยู่ประมาณ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งร่วมชั่วโมงเลย
ครับ อืม
มันไม่ร้องมันนอนอยู่ในเนี่ยแล้วก็นอนกับเศษขยะ พอเรือวิ่งตรงกลางเนี่ยเศษขยะมันจะปลิวเข้ามาอยู่ใต้นอกชานเนี่ยมันนอนอยู่กับนอนลอยน้ำอยู่กับขยะเนี่ย ก็ ห้อยเหรียญหลวงปู่ทวด เอ่อเขาเรียกอะไรเม็ดแตง
อืม ครับ
เออเม็ดแตง แม่ แม่พ่อเขาวิ่งมา กลับมารู้ว่าลูกหาไม่เจอเนี่ยมาหา หาไปเจอนอนลอยอยู่ไม่ร้องด้วย เด็กมันคงจะอ้วนนะนะมันก็ลอยน้ำได้มันก็นอนสบายมันก็ไม่ร้อง
ครับ
เออ ได้ยินกิตติศัพท์หลวงพ่อทวดเนี่ยประจำเลยเรื่องรถเรื่องโดยเฉพาะเรื่องรถเนี่ยเรื่องรถรถยนต์รถอะไรชนกันแล้วไม่ตายรอดรอด
ครับอ่า
ก็มีคนมาให้เหมือนกัน เอาหลวงปู่ทวดมาให้ ทั้งทองเหลืองทั้งเหรียญเม็ดแตงทั้งอะไรผมก็เก็บเก็บไว้ แล้วก็ตอนย้ายกลับ มากรุงเทพ ก็ใส่กับไอ้กระป๋องนมกระป๋องบุหรี่ไว้เก็บไว้ไม่รู้หายไปไหนหมดมีอยู่องค์เดียว
ครับ
ที่ห้อยเป็น รุ่นแรกที่อาจารย์ทิมวัดช้างให้สร้าง เป็นเป็นผง เป็นเนื้อเนื้อผงอะเนื้อเนื้อดำดำอะ เนื้อดินเนื้อกากยายักษ์อะไรอะไรตัวตัวเนี่ยตัวตัวเป็นแม่แบบ แล้วเก็บไว้ บนหิ้ง
ครับ
ไม่หายอันนี้ไม่หายเพราะพวกเขาเลี่ยมทองให้อย่างดีเลยเก็บไว้ ยังอยู่
ครับ
องค์เดียว แค่นั้นแหละเออก็
ก็เราก็เริ่มศรัทธา
แล้วหลังจากนั้นนะ
ครับ
ผมถูกย้ายไปเป็นตำรวจป่าไม้ แล้วก็ เงินเดือนออก สมัย เงินเดือนออก ผมก็รับเงินเดือนมาเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกเงินเดือนจะประมาณพันพันสี่ร้อยบาท
ครับ
พันสี่ร้อยบาทเป็นร้อยตำรวจเอกละ เงิน เดี๋ยวจะต้องหมดภายในห้าหกวันเนี่ย แล้วใช้ไม่ถึงเดือนเนี่ย
ครับ
มีเมียแล้วด้วยนะ เมียก็ทำงาน
ครับ
เราก็ไม่อยากจะไปรบกวนเขา แต่เราไม่มีอ่ะจะไปทำไงอ่ะกินเงินเดือนเงินเดือนหมด
อืม
เบื่อยังไงต้องขับไปหาแม่ที่นครปฐมต้องไปขอ ขอแม่ ร้อยเอกแล้วมีเมียแล้วไอ้ห่าจะไปขอแม่อยู่ แล้วก็ กุ้มใจอ่ะ
ครับ
นอนคิดคิดคิด เออ เฮ้ยพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วเดี๋ยวฟุ้งซ่านก็เลย เสร็จแล้วนอนดีกว่าพอระหว่างที่ผมเข้าภวังค์เนี่ย มีเสียงดังลั่นเลยเหมือนกับ ไอ้รถขายกับข้าวตอนเช้า บ่ายๆอ่ะ
ครับ
แปดสอง ผมไม่เสียงผมไม่เปิดหน้าต่างออกไปดูเลยเพราะเช่าบ้านอยู่ ติดแอร์แบบแอร์แบบเจาะ
ครับ
หน้าต่างตรงเนี้ย
อ่าครับ
อยู่อยู่ ท้ายเตียง เปิดดู เงินหงายเห็นมีหมาวิ่งอยู่ตัวไม่มีคนเลยเสียงนึกว่าเขามาไอ้หาดดึกดื่นป่านนี้มึงมาขายก็ขายอะไรหรือเปล่าเสียงมันเหมือน
ครับ
ไม่มี มาจากไหนเสียงดังลั่นในในหูในใน
แปดสองเนี่ยนะฮะ
อืม
อ่า
อืมหรือ หรือใครมาบอกหวยหลวงปู่ทวดมาบอกหวยเพราะก่อนนอนเนี่ย เออหลวงปู่ทวดนี่ศักดิ์สิทธิ์ฟุ้งซ่านเนี่ย
ครับแบบ
หลวงปู่ทวดครั้งสุดท้ายก่อนจะหลับจะหลับเข้าภวังค์เนี่ย หลวงปู่ทวดนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงไหมน้อ เราก็ไม่เห็นทำชั่วทำอะไรเลยไอ้ที่เราเคยทำ บางทีอาจจะไป ซ้อมเสริมชกต่อย อะไรพวกเขามั่งก็เพราะมันหน้าที่
ครับ
ไม่รู้จะทำไง เราก็พยายามทำดีแล้วทำไมไม่แม่งยากจนอย่างนี้ นี่นอนดีกว่าหาฟุ้งซ่านแล้วเรานอนดีกว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปทำงานเนี่ยแล้วก็รู้เลยว่าระหว่างที่ตื่นกับจะหลับเนี่ยที่เขาเรียกภวังค์ในตรงนี้เอง เข้าก่อนจะหลับเนี่ยต้องเข้าภวังค์เนี่ย แปดสองเนี่ยมันดังตรงเนี้ย ตอนนั้นลอตเตอรี่ออก ห้าวันออกที่
ครับ
ปีสองพันห้าร้อย สิบสอง สิบสามเนี่ยสิบสิบสองหรือสิบสามเนี่ย ห้าวันออกที ห้าวันที่ห้าที่สิบสิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ
อืมครับ
วันรุ่งขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นวันที่ที่ห้าพอดีเงินเดือนเราจะหมด วันที่ห้า ก็ไปที่ทำงานซึ่งอยู่ที่กรมป่าไม้เลยมหาลัยเกษตรไปนิดหนึ่ง
ครับ
ก็ซื้อออกไปถึงก็ต้องไปต้องเอาผู้ต้องหาไปผัดฟ้องที่สนามหลวงตอนนั้นศาลต้องไปที่นู่น ก็เอาไปผัดฟ้องเอ่อเรื่องไอ้ขายนกขายสัตว์ป่าที่ ที่สนามหลวงมีตลาดนัดสนามหลวง
อืม ครับ
แล้วพวกป่าไม้ก็จับมา สัตว์ป่าสงวนเก้งกวางอะไรพวกเนี้ย ก็ส่งมาเราก็ต้องทำคดีแต่ยังฟ้องไม่ทันก็ไปผัดฟ้อง
อืม
ก็เจอแม่ค้าลอตเตอรี่สมัยอยู่พระประชัย ยังเด็กตอนนี้ยังเด็กอยู่ตอนนี้เป็นสาวแล้ว
ครับ
นี่ชื่อจำเราได้ก็มาช่วยลอตเตอรี่ก็บอกมีแปดสองมา ก็ได้แปดสองมาแปดใบ แปด
แปดใบเลยเหรอครับซื้อหมดเลยอ่ะโอ้โห
อืม เออซื้อแปดสิบบาท
ครับ
ใบละสิบบาท
ครับ
แล้วกลับมาที่ ที่ทำงานแม่ค้าลอตเตอรี่มาขายบอกมีแปดสองไหมนะไม่มี แม่ค้าตัวนี้มันขายหวยใต้ดินด้วย
อืม
แทงไป
<laughs>
แทงไป สองร้อยสองร้อยสองร้อย
ครับ
ใช่เพราะได้ได้หมื่นสี่ ซื้อตรงๆเลย แล้วเย็นนี้หวยออกเย็นวันที่ห้า กลับไปบ้านก็เปิดวิทยุดูไดแมนจลานุเคราะห์ก็พูดเลขที่ออกอะไรสมัยนั้นอ่ะ ไม่ไม่ไหวไอ้หารางวัล ยังเพิ่งถึงรางวัลที่ห้าที่สี่อีกนานไม่ฟังอ่ะ กลางคืนนั้นก็นอนไม่มีอะไร แต่ใจก็จดจ่อกูถูกหวยเปล่าเนาะ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ขับรถไป
ครับ
มีรถเฟียสหนึ่งสองสี่ คันหนึ่งแค่ขับไปทำงาน ผมได้ต้องไปจอดรถหลังตึกเพราะข้างหน้าเนี่ยพวกผู้ใหญ่ก็จอด ไปจอดหลังตึกพอไปหลังตึกเนี่ยลูกน้องผมห้าหกคนที่อยู่ในทีมงานของผมทำงานเนี่ย
ครับ
พวกในสิบจ่าเนี่ยเอ๊ะผมรู้เลยผมถูกหวย ถูกจริงอ่ะ
ตอนนั้นทั้ง
หมื่นสี่พันแปดร้อย
อันนี้ใต้ดิน
ใต้ใต้ดินหมื่นสี่
อ่า
บนดินอีกแปดร้อย
ลอตเตอรี่ <laughs>
โอ้โหสบายไปนาน เงินเดือนพันสี่ ไม่ต้องไปขอแม่
แล้วพอถูกหวย นึกถึงหลวงปู่ทวดไหมฮะ
นึกถึงหลวงปู่ทวดเลย
อ่าฮะ
ผมก็นึกว่าต้อง น่าจะเป็นเพราะผม
เหมือนเราท้าทายท่านนะ
ผมน้อยใจกับแกไง
<laughs>
ว่าผมไม่หาผมไม่ได้เห็นทำชั่วทำอะไรผมก็ทำหน้าที่ของผมอย่างดีเพราะให้ผมเป็นตำรวจ
ครับ
อย่างนี้คืออะไร
อืม
นั่นนั่นคือประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดเพราะไงไงก็เอาหลวงปู่ทวดไว้สักองค์ดีกว่า
<laughs> ขอดูเลยครับท่านที่แขวนติดตัวนะ
อันนี้แค่เป็นพวงหนึ่งที่
ครับ
ที่ที่รักมีแค่ไอ้พวกนี้ไว้สามองค์เพราะมากกว่านี้น้ำหนัก
ครับ ฮะ
ที่รักมากเนี่ยคือตั้งแต่เด็กเนี่ยได้ ชอบชอบเพราะชื่อด้วย เพราะล่วงลางปืนเพราะล่วงหลังด้านหลังลางปืน
ลังปืนปืนครับ
มันเป็นหลังอะไรกดเนี่ยแต่บอกลางปืนก็เลย
อืม
ฟังดี
ครับ
กุสวรรค์คโลก ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือหลวงปู่ทวดพิมพ์กลาง
อ่า
เนี่ยองค์นี้ไปโดนแช่น้ำมาแล้วเขามาขายถูก เขาถือคนเขาถือว่า เออ ไม่ไม่ดีละไปอันเนี้ยถูกใส่ตลับอย่างเงี้ยถ้าเผื่อไปตากฝนหรือใส่อาบน้ำคนไม่ไม่รู้เรื่องนะตลับแบบเนี้ยน้ำมันเข้าได้
ครับ
แล้วจะขึ้นลาเต็มนี่เลยฮะถ้าคุณเก็บไว้เฉยๆหลายวันนะ
อืม
ลาจะขึ้นนะ
ครับ
แล้วก็ขาวๆแล้วก็แปรงปัดปัดปัดออกก็เห็น
อืม อืม อันนี้
พวงนี้มีซุ้มก่อ
อ่าหนึ่งในเบญจภาคีอะ
เนี่ย มึงมีครูมึงมีครูไม่ไม่จนนะไม่มีจน
ครับ
ก็ว่ากันไป
อืมอันนี้อันนี้
แต่ก็
อันนี้ท่านพระร่วงนี่ท่านเช่ามาเองหรือว่าไงฮะ
เช่ามาต่างนั้นไม่มีใคร
อืม
มีให้ฟรีก็มี
<laughs> ครับ
มีเออยู่นี่วะอยู่นี่อยู่นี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 ่ให้ฟรี
อ่า ครับ
เพื่อนให้มา ก็ล่วงหลังลายผ้า
ครับ
นี่มี sample มายกมาเลยยกมาให้ดู
อันนี้
หลังลายผ้ากุลบบุรี
ครับ
เนี่ย ก็ถือว่าเป็นพระร่วงเหมือนกัน
อืม อันนี้ท่านพระสมเด็จครับ
อ่านี่สมเด็จวัดระฆัง
อ๋อฮะ รุ่น พิมพ์อะไรครับท่านอันนี้
พิมพ์เอ พิมพ์ใหญ่ฮะ
ครับ
พิมพ์ใหญ่ ยังสวยอยู่แต่ว่า ถ้ากล้องเอ็กซเรย์แล้วจะมีรอยแตกอยู่ใต้ฐานหน่อย เอ็กซเรย์นะเนื้อในเนี่ยใต้ฐานแล้วซ่อม
ครับ
ราคาพอเช่าได้ก็เลยเอามา
อืม
ไม่งั้นแหมว่ากันเป็นล้านๆไม่ไหว
อันนี้เหมือนพระเก่งป่ะครับท่าน
กิ่งพระสุวัตสุทัศน์เนี่ย
อ๋อครับโหดังนะครับวัดสุทัศน์นะครับ
เดี๋ยวก็มีรุ่นอะไรอันนี้ผมผมผมมีหลายองค์
ครับ
หลวงพ่อแพรหลวงสังฆราชแพร
อ่า อันองค์นี้ครับท่าน
อันนี้
ครับ
นี่หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่
อ๋อครับ
พิมพ์กรรมการ
อืม
เป็นเป็น เอ่อ พิมพ์กรรมการเนี่ยองค์นี้เป็นแบบแบบแบบที่สอง
ครับ
ไม่มีองค์สวยสุด ใช้แหม เขามีเขาก็ไม่ให้
ครับ
แล้วก็จะเช่าเขาก็ไม่ให้ แล้วถ้า
อืม
มีคนบางคนเช่าก็แพงเหลือเกิน
<laughs>
นี่อันนี้พิมพ์บี
อ่าครับอ่าเอานี้ครับ
เอ นี่ อุปคุต ของเขมร
ครับ
เออเป็นพระเขมรสร้างไม่ใช่ของคนไทย
อันนี้เหมือนเหมือนเหล็กเหล็กไหลป่ะครับ
เหล็กไหลเหล็กไหล
อ่า จากที่ไหนครับท่าน
ตรงนี้สวยไม่รู้
อ่า
เขาให้มา
ครับ
มันมันตุ่มเฮ้ยมันตุ่มออกมามันงอกออกมา
มันก็ออกมาอ่า
เนี่ยเนี่ย อันนี้อันหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยนูนขึ้นมา
ครับ
ไม่ <laughs> รู้
<laughs>
ผมก็งง
อันนี้หลายตังค์เลยนะท่าน อันนี้มีคนมาขอเช่าไหมครับ
ไม่ไม่ผมไม่นิยมให้เจ้าอะไรกัน
<laughs> ครับ
เก็บไว้ให้ลูกหลานเดี๋ยวนี้ลูกหลานก็ไม่ค่อยจะนับถืออะไรกันเท่าไหร่
ครับ แต่หลังจากนั้นความศรัทธาหลวงปู่ทวดเนี่ยมันทำให้ทวีคูณยังไงบ้างครับ ความเชื่อตรงนี้ เราประสบกับตัวเองเรามาเนี่ย
มันแปลกอ่ะ
ครับ
มันแปลกซึ่งเรารู้ไม่ไม่สามารถที่จะรู้ล่วงไม่รู้ศึกษาไม่ได้ความรู้อะไรก็ไม่รู้
ครับ
ผมไม่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นแล้ว ก็ไม่รู้มันมาไง ก็ไม่สามารถที่จะอธิบาย
จากคำอธิษฐานที่ท่านบอกว่า ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงต้องถูกลอตเตอรี่ต้องถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก แต่พอถูกแล้วได้ อธิษฐานคืนไหมครับ ขอบคุณครับท่านอะไรเงี้ย
มีนะ
ครับ
ผมซื้อพวงมาลัยมาถวาย
อ่า
ขอ ขอบขอบคุณแล้วก็นับถือแล้วก็ ท่องบทที่เขา เขาแต่งขึ้นสำหรับคาถาสำหรับบูชาหลวงปู่ทวด
ครับ
นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา
อืม
คือเป็นคาถาที่คนเป็นภาษา บาลี
ครับ
เขาแต่งขึ้น บอกว่า หลวงปู่ทวดนี่เป็นพระโพธิสัตว์
อืม
ก็ไม่รู้ใครตั้งกับโพธิสัตว์ท่านจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้อาจจะบรรลุ นิพพานเป็นพระอรหันต์ก็ได้
ครับ
ก็เดากันเพราะว่า หลวงปู่ทวดความประวัติมันตั้งสี่สามสี่ร้อยปีแล้วสมัยอยุธยาเนี่ย
อืม
แล้วมีจริง เกิดที่วัดพระโคจริงมีตำนานเล่าขานกันอยู่
อืม
น่าจะจริง
ครับ
มีรูปร่าง แล้วก็เกิดจากการนิมิต ตามประวัติเนี่ยคนก็เล่ากันไปหลายอย่างแต่ผม เชื่อเพราะตอนนั้นน่ะนายผู้ใหญ่นายตำรวจที่ผมเคารพนับถือเนี่ย ท่านเล่าตรงกัน คนที่ ตำหนักมีอาจารย์ทิมที่อยู่วัดนั้นองค์หนึ่งกับ
ครับ
นัก เป็นประชาชนเนี่ยเป็นนัก เล่นจิตวิทยา อยู่ตรงบ้านช่างหล่อเนี่ย ไปค้นคว้ากันจนเจอกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนคุยกัน
อืม
เชื่อว่าหลวงปู่ทวดมีจริง
อืมครับ
แล้วหลวงปู่ทิมก็เคยเคยเห็น เวลา นั่งอะไรของท่านน่ะท่านก็เห็นรูปร่าง ดำ นั่ง อายุมากหลังย่นย่นมีเส้นหน้าผากเป็นเส้นเนี่ย แล้วก็ได้คุยกับหลวงปู่ทิม นี่ก็คุยกันตรงนี้
ครับ
คือสื่อมันสื่อทางจิตรู้กัน แต่นั่งรถไฟไปเรื่อยกันรู้ว่าอยู่ทางเนี้ยสังหรณ์ใจ
อืม
นั่งรถไฟไปเรื่อยเรื่อย นั่งไปหลายครั้งนะ ไปทางใต้เนี่ยก็นั่งไปดูมันเลยครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เจออ๋อใช่แล้วเนี่ยวัดเนี้ยที่แกเห็น
อืม
แล้วก็ไปคุยกับอาจารย์ทิม คุยกัน แล้วก็จะสร้างสร้างโบสถ์มั้ง ก็เลยคิดหล่อหลวงปู่ทำหลวงปู่ทวด เอ่อแปดหมื่นสี่พัน องค์ ทำด้วยของวิเศษคือพวกกากยายักษ์เป็นนั่นมีแร่ มี เม็ดกล้วยป่าอะไรตามตำนาน
ครับ
ก็สร้างขึ้นมาแล้วไปแจกต่อต่อชดฟรีคนอื่นต้องเช่าสิบบาท
อืม
ตชดนี่ฟรีเข้าแถวไม่ไม่ต้องเสียตังค์
อืม
ตชดมันไปนู่นไปนี่มานู่นนี่ก็ลดความพอแถวทางใต้เบตงเบตงเป็นเขา
ครับ
ก็เลยเชื่อในปาฏิหาริย์กันเลยคือ ฮือฮากันจนกระทั่งทุกวันนี้
อืม อ่ะสุดท้ายครับท่านครับ มีหลักธรรมอะไรที่ นำมาใช้ในการดำเนินชีวิตที่ผ่านมา
ก็ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
ผมก็นึกอย่างเงี้ยถ้าทำชั่วก็ มีเมื่อเราสำนึกเราจะแก้ยังไงดี แก้ก็ยากก็ต้องแต่ก็แผ่เมตตาไปอะไรไปที่เราไปเบียดเบียน
อืม
ชีวิตเขาที่เขาทำให้เขาเจ็บเขาป่วยอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ อืม
ผมก็นึกอย่างเงี้ย เออ ครอบครัวเป็นหลักฮะ ผมถ้าเผื่อเป็นตำรวจนะผมก็ได้คิด ได้คิดมาตอนหลังๆตอนจะเป็นนายพันแล้ว สนามรบอยู่นอกบ้าน มีตามที่เขาพูดกันนั่นแหละ
ครับ
เมื่อจำมา ถ้าเผื่อในบ้านนี่จะต้อง เตรียมพร้อมทั้งลูกทั้งเมีย ต้องสอนถ้าใครไม่ตามใจเราเป็นเมียเป็นอะไรก็ ไม่ไหวแล้วแต่อย่างเงี้ยแต่จะทำให้เรา ออกไปข้างนอกเราจะปลาชัย
ครับ
ถ้าในบ้านเป็นกบฏแล้วเราทำอะไร เมียก็ไม่ไม่ไม่หนุนไม่อะไรไม่สำเร็จนะ
ครับ
มันหรือมันจะสำเร็จมันก็ไม่เรียบร้อย ลูกเต้าก็เหมือนกันถ้าลูกเต้าไม่รักเราไม่นับถือเรา มึงมัวไปเที่ยวตุเลงไปทำตัว ไม่ดีเนี่ย
ครับ
มันก็ดีแต่ทีนี้เขาจะไม่ดีเนี่ยอยู่ที่เราด้วยเพราะเราต้องสอนดูแลลูกเต้า
ปลูกฝังเนี่ยฮะอ่า
อืม ในบ้านต้องสงบศึกผมว่าทุกอาชีพทุกหมู่เหล่า
ครับ
ก็ในบ้านเนี่ยต้องสงบ ไออะไรมายุ่งมาข้างนอกอย่ามาเอตโลในบ้านทิ้งไว้หน้าบ้าน
ครับ
แต่มันก็มีนะบางทีมันอารมณ์ค้างมันมี แต่พอเรารู้ ได้สติเราก็ต้องระงับแล้ว เราไปสู้ทั้งข้างในข้างนอกไม่ไหวไงไม่ไปหา สู้ไม่ไหว
ครับ
ต้องในบ้านสงบแล้วข้างนอกมาสู้กัน แล้วก็จริงๆเป็นเรื่องจริง
อ่าอันนี้เป็นเรื่องราวของท่านความเชื่อความศรัทธากับหลวงปู่ทวดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมและท่านชัดนะครับและทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี